แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างร้านค้าออนไลน์ของเราเนี่ย ขั้นแรกเราต้องติดตั้งแอพพลิเคชันก่อน สำหรับ Line มันจะมี Line My Shop เนาะในการเป็นร้านค้า แต่ว่าการที่จะเปิดร้านค้าใน Line My Shop ได้มันต้องมี Line Official Account ก่อน ก็คือมีบัญชีใน Line Official ก่อน มันถึงจะไปเปิดร้านค้าได้ เพราะว่าระบบ 2 ระบบเนี่ยมันจะเชื่อมกัน ฉะนั้นขั้นแรกเราไปติดตั้ง Line Official ก่อน สำหรับ อุปกรณ์ระบบ Android เราก็ไปที่ Play Store ได้เลย ส่วนระบบ iOS ก็ไปที่ App Store เข้าไปแล้วก็พิมพ์ว่า Line Official พิมพ์แบบนี้นะ นี่มันก็จะมีสัญลักษณ์รูป Line ตัว L บนพื้นเขียวขึ้นมา ก็คือนี่เป็น Official ของเขาเลย แล้วก็จิ้มที่สัญลักษณ์นี้ไปได้เลย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ พอมาถึงขั้นนี้เนี่ย เราก็กดติดตั้ง ก็รอดำเนินการแป๊บนึง ถ้าเน็ตแรงก็จะเร็ว พอแอพพลิเคชันถูกดาวน์โหลดลงเครื่องเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดเปิดได้เลย ถ้าเกิดใช้ไปเราอยากจะ ไม่ใช้แอปนี้แล้วอยากจะถอนการติดตั้งก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วก็เลือกถอนการติดตั้งได้ เดี๋ยวเราไปที่เปิด หน้าแรกที่เราจะได้เจอก็คือหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดเราเล่นไลน์อยู่ในเครื่องของเราอยู่แล้วเนี่ยเราก็กดเข้าสู่ระบบด้วยไลน์ได้เลย มันก็จะล็อกอินอัตโนมัติให้เรา แต่มันก็สามารถเข้าด้วยรูปแบบอื่นได้อีก แล้วก็จะลองกดเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลด้านล่าง เพราะว่าบางคนเปิดร้านค้าหรือว่า มีสมาชิกหรือมีทีมงานหลายคนซึ่งไม่ได้ใช้ Account ส่วนตัวของตัวเองในการ ทำงาน แต่ใช้ Account ของแบรนด์หรือของธุรกิจ หรือของร้านค้าในการทำงานฉะนั้น มันก็จะต้องเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่นเนาะ มันจะมีด้านล่างมันจะมีบัญชีธุรกิจแล้วก็บัญชีไลน์ บัญชีธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีการ สมัครก่อนแล้วก็ Verify อะไรให้เรียบร้อยก่อนว่ามันคือ เป็น Account ของ ธุรกิจหรือแบรนด์นั้นๆจริงๆ เดี๋ยวลองกดให้ดูก็ได้ว่าถ้าเกิดกดเข้าบัญชีธุรกิจแล้วมันจะต้องกรอกอะไรบ้าง นี่ ถ้าเกิดเข้าด้วยบัญชีธุรกิจก็ต้องกรอกอีเมลที่เคยสมัครไว้แล้วก็รหัสผ่านเนาะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ เปลี่ยนภาษาได้ด้วยตรงนี้ ถ้าเกิดว่าหน้าจอมันขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมก็มาเปลี่ยนภาษาตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกทั้งภาษา อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี ไทย อินโดนีเซีย แล้วก็จีน แล้วก็เลือกเป็นไทยไป ใครที่มีบัญชีธุรกิจก็เข้าด้วยระบบนี้นะ เดี๋ยวจะกลับไปที่หน้าเมื่อกี้ก่อน เอาใหม่ คราวนี้เนี่ย เราจะเข้าไลน์แต่ว่าเรามีไลน์ร้านค้าของตัวเราเองสมมติ ซึ่งแยกกัน ซึ่งเราสมัครแยกกันกับไลน์ที่เราใช้คุยกับเพื่อนๆ โดยปกติทั่วไปนี้ก็ให้เข้าไปที่บัญชีไลน์บรรทัดล่างสุด อันนี้เนี่ยมันจะต้องถูกดึงเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ก็ไม่ต้องแปลกใจ ก็ให้คลิกเลือกว่าจะให้มันเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Line ด้วยเบราว์เซอร์ตัวไหนเนาะ อันนี้จะเลือกกดเป็นเพิ่มเติม แล้วก็เลือกเป็น Chrome นี่แล้วก็กรอกอีเมลกรอก password ที่เราเคยสมัครไว้ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปก็จะเข้าได้ สมมติว่าใครอ่านไม่ออกอยากจะเปลี่ยนภาษา เวลาเราเปิดผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์เนาะ ก็มันจะมีจุด 3 จุดที่มุมบนด้านขวามือนี่ จิ้มไปตรงนี้ สามารถใช้ได้กับครั้งที่เราเข้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วเราต้องการแปลภาษาเลยนะ ไม่เฉพาะสำหรับ Line นะ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าแปลภาษาใช่ไหม แล้วก็กดแปลภาษาไป ถัดมาข้างล่าง อ่ะ อันนี้มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้แล้ว เพราะว่ามันตรวจจับได้ว่าอุปกรณ์เครื่องเนี้ยผู้ใช้อ่ะใช้เป็นภาษาไทย แต่ถ้ามันไม่ขึ้นให้หรือมันขึ้นเป็นภาษาอื่นก็เราก็จิ้มตรงจุด 3 จุดถัดมาข้างล่างนะ จากนั้นก็เลือกเป็นภาษาเพิ่มเติม อย่างนี้ก็จะมีภาษาขึ้นมาให้เราเยอะมาก ก็เลือกเอาว่าจะเป็นภาษาอะไร แต่อันนี้มันคือเป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็จะไม่เปลี่ยนให้นะ สมมติว่าเว็บเบราว์เซอร์ที่เราเข้า อันนี้แถมเว็บเบราว์เซอร์ที่เราเข้าเป็นภาษาอื่นอะไรเงี้ย เราจะไม่อยากมาคอยทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เราเข้าหน้าเว็บต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษอยากให้มันแปลให้เลยเนี่ย เราก็เลือกได้เลือกเป็นแปลหน้าเว็บภาษาอังกฤษทุกครั้งอะไรอย่างนี้ หรือไม่ต้องแปลหรือไม่ต้องแปลเว็บไซต์นี้ ก็เลือกเอาตามที่เห็นว่าเหมาะสมหรือสมควร เดี๋ยวจะขอปิดหน้านี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้า ใช้งาน ด้วย Account Line ของเราเอง ทั้ง 3 อันที่มีให้เลือกก่อนหน้านี้เวลาเราโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ครั้งแรก Line จะต้องขอใช้สิทธิ์ในการเข้าถึงอุปกรณ์ของเราเนาะเขาก็จะมีบอกมาว่าเขาต้องการเข้าถึงอะไรบ้าง เราก็ลองอ่านดู ว่า เนี่ยที่เขาเขียนว่าสำคัญลองอ่านดูว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าสำหรับในขั้นต้นน่ะ ไม่ว่าเราจะ อยากให้เขาเข้าถึงหรือไม่อยากให้เขาเข้าถึงยังไงเราก็ต้องกดอนุญาตก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันก็ จะใช้งานไม่ได้ แต่ว่าพอเรากดอนุญาตเสร็จแล้วเนี่ยลองดูที่ข้อ 5 บรรทัดสุดท้ายเนี่ย เขาบอกว่าไปตั้งค่า สิทธิการเข้าถึงได้นะ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา หรืออุปกรณ์ของเรา แล้วก็ไปที่บัญชีแล้วก็ไปที่แอปที่อนุญาตแล้วก็เลือกแอปไลน์แล้วเราก็เข้าไป ดูว่าเราจะให้สิทธิการเข้าถึงอะไรบ้าง แต่ส่วนมากอ่ะเขาก็จะขอสิทธิการเข้าถึงเช่นเข้าถึงรูปภาพ เข้าถึงแกลเลอรี่ของเราอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเราเล่นไลน์หรือเราคุยกับลูกค้าเราต้องการส่งรูปภาพแล้วมันก็ต้องเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ของเราในอุปกรณ์ใช่ไหมถ้าแอปพลิเคชัน เราไม่อนุญาตให้แอพพลิเคชันเข้าถึงได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถเลือกรูปภาพได้ ซึ่งมันก็เป็นเหตุเป็นผลกันว่าทำไมเราต้องอนุญาตให้เขาเข้าถึงอุปกรณ์ของเราก่อน แต่อันนี้จะแตกต่างกันนะ อันนี้คือ Line ก็ยังเป็นแอปพลิเคชันที่เราเชื่อถือได้ถูกไหมแต่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าไปเข้าแอปอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอะไรเงี้ย เช่นไปเล่นเกมแล้วมันให้ดาวน์โหลดมาติดตั้งบนเครื่องเราเงี้ย อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าบางครั้ง การขอเข้าถึงหรืออะไรเงี้ยต้องอ่านดีๆนะ บางครั้งไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลย เช่น ขอเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเรา อย่างนี้เป็นต้น โอเค ถ้าเป็นหน่วยงานหรือองค์กรที่สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้ว เขาต้องการเข้าถึงที่ตั้งของเราเพื่อจะได้ ให้ AI ได้หาสินค้าที่อยู่ใกล้เคียงค่าส่งจะได้ไม่แพงมากส่งให้กับเรา อันเนี้ยก็เป็นเหตุเป็นผลแต่บางแอป ก็ไม่ใช่บางแอปก็อาจจะขอให้เรากรอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับแอปเลยจริงๆเราต้องดูว่าไอแอปเนี่ย มันควรเข้าถึงได้ในระดับไหนเนาะแอปไหนไม่น่าไว้วางใจก็อย่าเผลอไปกดอนุญาตให้มันเข้าล่ะ จะใช้อะไรก็ต้องระมัดระวัง จะให้ แจกแจงรายละเอียดแบบครอบคลุมเลยก็คงไม่ได้เนาะเราก็ต้องดูแลแล้วก็ปกป้องตัวเอง ไปที่นี่เสร็จแล้วเรากดอนุญาต นี่ระบบก็จะเข้ามาที่หน้านี้ อันนี้คือมีการกรอกข้อมูลหรือเคยสมัครอะไรไปหมดแล้ว แต่เกิดว่าเป็นการลงทะเบียนหรือสร้างใหม่เลยเนี่ย ก็ สามารถทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะแยกไปให้เป็นอีก EP หนึ่งก็แล้วกันเนาะว่า ถ้าเกิดสร้าง Account ขึ้นมาใหม่มันต้องทำยังไง อันนี้จะอธิบายหน้าเมนูหลักก่อน หน้าหลักหน้าเนี้ยว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างคร่าวๆ ก็ลงมาที่บรรทัดแรกใช่ไหมมันก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเรา แล้วก็มีชื่อ มี ID เอาไว้ให้ เวลามีคนต้องการ add เพื่อนเราเราก็ให้ ID เขาไปอย่างนี้ Target list ส่งข้อความฟรี ตอนเนี้ยมีจำกัดอยู่ที่ 1,000 อันนี้คือแบบฟรีเลยนะ เราสมัครมาเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆ ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน คราวนี้ลงมาที่ broadcast ข้อความใช่ไหม เวลาเราต้องการประกาศ broadcast ข้อความต่างๆ ลองจิ้มดู เพิ่ม มันก็เลือกได้ว่าจะ broadcast ก็คือประกาศ เคยเห็นที่เขาส่งข้อความ เราเป็นเพื่อนกับร้านค้าต่างๆเนี่ย หรือเป็นเพื่อนกับ Account ที่เป็น แบรนด์ต่างๆเนี่ย เวลาเขาอยู่ดีก็จะมีข้อความส่งมาที่เราเนี่ยก็คือการ broadcast เนาะ เป็นการให้ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ทางแบรนด์หรือว่าทางร้านค้าต้องการแจ้งกับเพื่อนๆในไลน์มันสามารถส่งได้ทั้งเป็นแบบข้อความสติกเกอร์ ส่งเป็นรูปภาพ ส่งเป็นคูปอง ส่งเป็น rich message วิดีโอก็ได้ข้อความเสียงแบบสอบถามการ message อะไรพวกนี้ได้หมด ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันทีละอย่างว่ามันทำยังไง กลับออกไป อ่ะ มาดูเนี่ยไอ้สามแถวข้างล่างที่เป็นไอคอนรูปต่างๆอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ broadcast ก็คืออันเมื่อกี้แหละ broadcast ก็ไปสร้างข้อความที่จะประกาศขึ้นมา หรือข้อความทักทายเพื่อนใหม่ เช่น มีคนเพิ่มเราเป็นเพื่อน ครั้งแรกเลยเราอยากจะทักทายเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอะไรบ้างที่เขาต้องรู้ โดยที่เขาไม่ต้องมาคอยถามเราทีหลังเนาะ ต่อมาเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ก็คือสามารถตั้งข้อความให้มันตอบกลับได้ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งาน เช่นเวลาที่เรานอนหลับอยู่ หรือว่าเราไม่ได้เปิดทำการอะไรเงี้ยแทนที่จะให้ลูกค้ารอ เราจนถึงช่วงเวลาที่เราเข้ามาตรวจสอบข้อความก็ให้มันตอบกลับอัตโนมัติไปเลยก็ได้ แต่มันก็ต้องมี trick ในการทำเหมือนกันเนาะ ข้อความตอบกลับ AI อย่างเงี้ย พิมพ์คำนี้มาแล้ว AI มันก็จะคิดให้ว่าเอ๊ะควรจะตอบยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันมีข้อความแบบสำเร็จรูปไว้ให้เราเยอะเหมือนกันนะให้ได้เลือกใช้เนาะ ถัดมาเป็นคูปอง ทำคูปองลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นพิเศษช่วงปีใหม่โปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลดอะไรก็ว่าไปนี่ อันนี้คูปองไว้แจกสะสมคูปองได้ด้วย แล้วก็ถัดมาคือบัตรสะสมแต้ม เวลาลูกค้ามาใช้บริการร้านเราหรือซื้อของร้านเราเราก็ให้แต้มเข้าไปสะสมครบ กี่แต้มกี่แต้มได้ของรางวัลเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ที่สำคัญคือ ไม่ต้องปริ้นกระดาษ แล้วให้ลูกค้าพกเพราะว่าลูกค้าสมัยนี้แม้กระทั่งเราเองเนี่ยเราก็ยังไม่อยากจะพกคูปองของทุกร้านเลยถ้าเกิดแต่ละร้านสร้างคูปองในไลน์ใช่ไหมถึงเวลาลูกค้าใช้มือถือแล้วไป ใช้บริการที่ร้านเราเนี้ย ก็ให้เขาสะสมแต้มผ่านไลน์ได้เลย ง่ายมากสะดวกมาก ดีมาก จริง อันนี้เพิ่มเพื่อนใหม่ เนาะแล้วก็ถัดมาคือสร้างโปรไฟล์ ข้างล่างเป็น list เมนูก็คือการสร้างเมนู อ่ะ list เมนูแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่ามันเป็นไง ถัดมาคือประกาศ อันนี้เป็นประกาศจากทางไลน์เวลาเขามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆหรืออัปเดตระบบใหม่เขาก็จะมาประกาศตรงนี้แล้วก็จิ้มเข้าไปแล้วก็อ่านได้ อย่างเงี้ย ไล่อ่านดูว่ามีอะไรบ้างแล้วเข้าไปทำความเข้าใจ เราจะได้ไม่พลาดอะไรใหม่ๆ ที่มันอาจจะแบบมีประโยชน์กับธุรกิจของเรา ถัดมาคือการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็สุดท้ายคือการช่วยเหลือ เนี่ยเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยจะอธิบายแยกกันเป็นส่วนๆว่ามันทำยังไง ก็เพื่อนๆก็ไปกดติดตามหรือ Subscribe กันไว้ได้เนาะ แล้วก็จะทยอยอัปเดตแต่ละฟังก์ชันให้ว่ามันใช้งานยังไง สำหรับ EP นี้ก็ต้องจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เอาไว้เจอกัน EP หน้า แล้วกันนะ